สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่านะคะ หรือว่าในช่องของป้าจอยเกษตรหาจี ในสองช่องทางนี้ ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาฉีดพ่นสารกำจัดหนอนค่ะพี่น้อง ฉีดพ่นสารกำจัดหนอนกี่ครั้งถึงจะได้เก็บเกี่ยวเก็บผลผลิต อันนี้พี่น้องของเฮาเม้นถามใต้คลิปมานะคะ การฉีดพ่นสารกำจัดหนอนครั้งที่ 1 คือช่วงอายุของข้าวโพดของเฮาอายุได้ 12 ถึง 25 วัน นี่ฉีดได้เลย ถ้าเกิดอายุของข้าวโพด 12 วัน หนอนยังบ่ทันมี เฮาก็ยังบ่ทันฉีดนะพี่น้อง ภาพที่เห็นอยู่นี่คือข้าวโพดของเฮาได้ 1 เดือนแล้วนะพี่น้อง อันนี้เฮาฉีดครั้งที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับการฉีดพ่นสารกำจัดหนอนระยะที่ 1 กัน นี่พี่น้อง ตัวนี้อายุเดือนหนึ่งเด้อ ตามภาพนะคะ แต่ว่าตัวนี้เฮาแสดงให้พี่น้องได้เห็นกันว่าการฉีดพ่นสารกำจัดหนอนน่ะ เฮาจะฉีด แล้วแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับหนอนเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดหนอนมาช้า เฮาก็ฉีดช้า ถ้าเกิดหนอนมาเร็ว เฮาก็ฉีดเร็ว อย่างเช่นตัวนี้ค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นอายุของข้าวโพดของเฮาได้อยู่ 15 วัน ฉีดครั้งที่ 1 นะคะ ครั้งที่ 1 ของการฉีดพ่นหนอนในแปลงนี้ การสังเกตหนอนลงหรือบ่ ให้เฮาเบิ่งยอดของข้าวโพดนะคะ ยอดของข้าวโพดมันจะมีใบสอยๆ ใบเป็นจุดขาวๆ นี่ ลักษณะแบบนี้นะพี่น้องคะ ลักษณะแบบนี้ เฮาก็เลยฉีดพ่นได้เลยนะคะ เบิ่งมันลงที่ยอดแล้วนะพี่น้อง มันจะมีขวยของหนอนอยู่ในยอดของข้าวโพด น่าจะเป็นลักษณะนี้ คือหนอนระบาดแล้วนะคะ บางจุดเพิ่นก็จะกินยอดลงไปเลย ถ้าเกิดว่าข้าวโพดเฮาบ่มียอดเนี่ย มันจะหยุดการเจริญเติบโตขึ้นทันที เพราะฉะนั้นให้เฮาฉีดแบบชนิดจี้ลงยอดเลยนะพี่น้อง ใช้ถังฉีดสะพายด้านหลัง ช่วงระยะเวลานี้เฮาบ่ต้องใช้โดรนฉีดนะพี่น้อง เพราะว่าโดรนนี่มันจะฉีดทรายไปทั่ว อาจจะบ่โดนยอดนะ ตรงนี้อันดับแรกเนี่ย ครั้งแรกที่ฉีดนี่ ขอให้โดนยอดมันก็คือพอนะพี่น้อง เพราะว่ามันจะหยุดการเจริญเติบโต นอกเสียจากว่ามันจะมาไข่ใส่ใหม่นะ ถ้าเกิดว่าเฮาฉีดอยู่ในยอดมันเนี่ย น็อกเรียบร้อยเลย สำหรับสารที่เฮาฉีดพ่นเนี่ยก็คืออิมาเมกตินเบนโซเอต ชื่อยาเป็นของทวีหานะพี่น้อง ชื่อสามัญอิมาเมกตินเบนโซเอต บางบริษัทเพิ่นจะเป็นกิโล กิโลกรัมละ 350 บาท แต่ทางเฮาใส่เป็นทวีหา ซองละ 100 บาท 1 ซองมี 100 กรัม 1 ซองสามารถฉีดได้สักประมาณ 8 ถังฉีด ถังฉีดละ 20 ลิตรนะพี่น้อง ผสมน้ำ 20 ลิตร แล้วก็ผสมกับยา ใส่ยาอยู่ประมาณ 1 ช้อนแกง พูนๆ ก็ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดหนอนตัวใหญ่ให้เพิ่มปริมาณยาเข้าไปอีกนะคะ บ่ต้องผสมยาหยังเลยค่ะพี่น้อง ใส่แต่ยาทวีห้าอย่างเดียวเท่านั้น น็อกหนอนดีมากๆ เลย สำหรับตัวนี้ป้าจอยใช้มาอยู่ประมาณเกือบจะ 10 ปีแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ใช้แต่ตัวนี้ตลอดเลย เฮ็ดสวนข้าวโพดมานี่ใช้แต่ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดหลายหลายไร่ อย่าง 30-40 ไร่นี่ เฮาก็ต้องจ้างคนฉีดนำเด้พี่น้อง จ้างเพิ่นฉีดไร่ละ 100 บาท เดินปูพรมหน้ากระดานไปเลยค่ะ ผู้ละคลอง ผู้ละแถว ผู้ละแถว ผู้ละแถวไปเลย เดินแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าส่ายสามแถว สี่แถวต่อหนึ่งครั้งนี่มันจะบ่ได้ผลเด้อพี่น้อง ระวังการฉีดพ่นสารกำจัดหนอนที่ไม่ได้ผล เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงินค่าจ้างแรงงานอีก ถ้าเฮาฉีดเองเนี่ย ถ้าฉีดเองได้ก็ฉีดเองนะพี่น้อง ช่วงระยะแรกๆ นี่เฮาฉีดเองได้ เฮาก็ฉีดเองเลย พ่นทีละแถวทีละแถวเนี่ย เดินไปอยู่นั่นแหละ คล้ายๆ กับเฮาใส่ปุ๋ยนั่นแหละค่ะพี่น้อง คล้ายๆ กับเราใส่ปุ๋ย แล้วผลผลิตเฮาจะตามมานะคะ การฉีดพ่นหนอนจะเอาอยู่หรือบ่เอาอยู่ มันขึ้นอยู่กับการฉีด ถ้าเกิดเฮาฉีดอยู่ ฉีดได้ ก็ได้รับผลผลิต ข้าวโพดของเฮาก็จะเจริญเติบโตแทงยอดออกมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดเฮาเอาหนอนบ่ได้ กำจัดหนอนไม่ได้ ยอดขาด แล้วก็หยุดการเจริญเติบโต เขาจะบ่แทงยอดออกมาอีกเลย เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สำหรับการกำจัดหนอนของเฮานะคะ ถ้าเกิดว่าเฮากำจัดหนอนบ่ได้เนี่ย จบเลยนะพี่น้อง ถ้าหนอนระบาดในแปลงข้าวโพดของเฮาเนี่ย มันก็จะระบาดไปทั่ว ระบาดตั้งแต่ช่วงแรกๆ จนถึงช่วงอายุเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นให้เฮาน็อกหนอนให้อยู่ มันจะงามแบบนี้เลย ภาพที่เห็นอยู่นี่คือเฮาฉีดพ่นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแถวคู่ค่ะพี่น้อง แถวคู่กับแถวเดี่ยว เฮาก็ได้นำมาให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันนะคะ การฉีดพ่นสารกำจัดหญ้าคือกันค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องหมั่นดูแลแปลง ถ้าเกิดมีทั้งหนอน มีทั้งหญ้าเนี่ย เอาบ่ได้เลย ขาดทุนยับเยิน ปกติแล้วพี่น้องของเฮาเนี่ยเม้นมาถามบอกว่าการทำไร่ข้าวโพดเนี่ยจะได้ผลผลิตดีบ่ว่าซั่น ป้าจอยเคยได้ไร่ละ 2 ตันอยู่เด้พี่น้อง สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถ้าเกิดดูแลดีนะ ดูแลดีก็คือ ปรับสภาพดินให้ได้ ใส่ขี้ไก่ก่อนปลูก แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้งาม บ่แม่นว่าข้าวโพดเดือนหนึ่งแล้วยังใบยังติดดินแอะแมะแอะแมะอยู่ บ่แม่นนะพี่น้อง ข้าวโพดเดือนหนึ่งนี่ถึงเข่าแล้วนะคะ 1 เดือนมันจะโตถึงเข่า บางครั้งก็จะเลยเข่ามาอีกนะคะ แต่ภาพที่เห็นอยู่นี่ข้าวโพดเพิ่งจะได้ 20 วันนะพี่น้องนี่ ได้ 20 วันนะคะ ใส่ปุ๋ยยูเรีย เน้นปุ๋ยยูเรีย 4600 ซึ่งปุ๋ยยูเรียนี่มันจะเน้นความงามในช่วงระยะแรกๆ นะคะ อันนี้คือเดือนหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ข้าวโพดอายุเดือนหนึ่งจะประมาณนี้ ตามที่เคยปลูกข้าวโพดมานะคะ ก็บ่มีหยังมากมายนะพี่น้อง ผลผลิตของเฮา ขอแต่เพียงว่า หนึ่ง เอาหนอนให้อยู่ สอง ใส่ปุ๋ยให้ได้ สาม กำจัดวัชพืชให้ได้ น้ำต้องเพียงพอ สำหรับผู้ที่มีแหล่งน้ำก็คือ ปลูกในสายน้ำหยดก็ได้คือกัน แต่ว่าถ้าเกิดผู้บ่มีแหล่งน้ำ อาศัยน้ำฝนเนาะ ก็ต้องปลูกช่วงที่ฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนนี่ปลูกได้อยู่สองครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งคือฝนตกแฮงที่สุดก็คือ เดือนพฤษภาคม ไปหามิถุนา นี่ปลูกได้เลย ครั้งที่สองปลูกได้เดือนกรกฎาคมไปถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ช่วงนั้นปลูกได้เลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ตามที่แนะนำกันมา ถ้าเกิดเฮาควบคุมโรคภัยได้ ผลผลิตเฮาจะตามมาทันที ที่เห็นอยู่นี่คือ GT 200 นะพี่น้อง สายพันธุ์ GT 200 ฝักใหญ่ฝักยาวนะคะ นี่ล่ะที่เฮาทำไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ลักษณะนี้เลยนะพี่น้อง ไม่ยากอย่างที่คิด ไร่หนึ่งก็ตกอยู่รายได้ คือบ่ได้บวกต้นทุนใส่นะพี่น้อง รายได้นี้ไร่ละ 10,000 บาทได้เลย ขายในราคา 6 บาทกว่าๆ ก็ได้อยู่ไร่ละ 1 บาทนะพี่น้อง ถ้ามันฝักใหญ่ฝักยาวแบบนี้นะคะ บางคนเพิ่นจะได้อยู่ไร่ละตันกว่าๆ ก็มี ถ้าได้ไร่ละตันนี่ รายได้ของเฮาจะบ่ถึงหมื่นนะพี่น้อง ถ้าได้ไร่ละ 2 ตัน ขายในราคา 6 บาทกว่าๆ รายได้ของเฮาเนี่ยจะอยู่ที่ไร่ละ 10,000 บาทพอดีค่ะ